ต่อนี่เขา คันทางได้ขนาดแล้วเขาสิเอาแค่ถึงช่วง ออกพรรษาเด้อครับหลังออกพรรษาแล้วเขาสิบ่นิยมเอาเนาะครับ ค่อยๆไปเด้อครับ กินยางดีๆเด้อ
ที่เราไปไทยเลยเนี่ย
ไม่โอ้
แล้วจากท่านพูด
เป็นตัวนางเสร็จแล้วมันก็จะเป็น ตัวแม่นะครับแค่ เป็นดอกเป็นตัวดำสังเกตว่าตัวดำจะเริ่มลายแล้วครับ นี่ครับ เป็นตัวนางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนางนี่เป็น ช่วงที่แซ่บที่สุดของต้อแล้วครับผมตัวนาง จุตาปริสวัสดีครับผม สวัสดี มือฝนตกไปปล่อยอีกแล้วครับผม อากาศดีๆครับช่วงนี้ยามมื้อเช้า ช่วงสีหนาวๆนะครับแล้วก็มีฝนตก พาท่านผู้ชมมาเบิ่งฮังต่อครับ พอดีตาเพิ่นบอกว่า เพิ่นพ้อฮังต่อมันอยู่ใกล้ทางนะครับ ใกล้ฮอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเด้อครับ โอ้นี่ครับพอแล้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม พอดีตาเพิ่นบอกว่า มันใกล้ทางครับ ทางไงว่าซั่นไปเอาให้แน่ว่าซั่น เพิ่นบอกจะโดนแล้วล่ะครับผมบ่มีเวลามาเอาจักเทื่อ โอ้แม่หลายครับ อยู่เทิงครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้อง บังเลยเบิ่งได้วะ นี่ครับ ใกล้ทางเลยครับผม นี่ครับ บ่สูงปานใดครับอยู่งานนิดหน่อย นะครับ แม่หลายขนาด เห็นไหมครับพี่น้องอาจจะย้อนเสียงอย่างน้อยเด้อครับนี่ครับ นี่ครับ แม่มันหลายครับผม ข้างล่างก็จะเป็นป่าเขา แต่ว่าบ่มีน้ำครับน้ำน้ำบ่หลายน้ำ บ่หลายปานใดครับเขาก็สูงแน่ครับ นี่ครับข้างยังใหญ่เลยครับผม ต่อนี่เขา คันทางได้ขนาดแล้วเขาสิเอาแค่ถึงช่วง ออกพรรษาเด้อครับหลังออกพรรษาแล้วเขาสิบ่นิยมเอานะครับเนื่องจากว่า อ่า ลูกของต่อมันสิบ่มีแล้วครับผม ก็สิเอาแค่ฮอด ออกพรรษาเท่านั้นนะครับผมคันหั้งในมันบ่ได้ขนาดเขาก็ปล่อย ให้มันขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ใกล้ทางบ่พี่น้อง นี่ครับทาง นี่ครับต้นไม้ แค่นี้เองครับใกล้ๆแล้วก็ มันลองเบิ่งฟังพี่ ขับรถมาฟังพี่ ขับรถมาฟังพี่มันสิบ่เห็นครับนี่ เพราะว่าติดต้นยาง นะครับ นี่ครับ เราได้ขี่รถมาฟังพี่เขาสิแนมบ่เห็นนะครับ มิดเลยครับนี่ ครับ ติดต้นยาง ขับมาฟังคุณอาจจะเห็นอยู่ครับไกลทางครับ ต้องสังเกตจังหน่อย เดี๋ยวจังใด มื้อแลงถ้าว่างนะครับหัวมื้อใดว่างก็สิมาเอานะครับผม มาเบิ่งไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ การเอาให้มันถูกต้องนะครับผม โอเคครับ จะได้ก็พอกันมื้อแลงนะครับ ครับผมตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีอีกรอบยามแลงครับผม จากที่เมื่อเช้านี้มาเบิ่งหังไว้เนาะครับ วันนี้ก็สิไปเอาแล้วครับหังต่อ หังใหญ่เติบอยู่ครับ รอลุงทินสมาชิก ผมได้ยินเสียงมาแล้วครับลุงทินลุงทิน เอาแต่แล้วงานมาครับผม ลุงทิน ตอนนี้อยู่กับพานงครับพานงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเอาต่อต้องหาพานงครับผม นี่คือลุงทินนะครับ นี่กับพานด้วยกันนะครับเนี่ย
มึงเว้าจะเว้าดูจะเว้าดู
เอาดูในเปียวต่อ
นี่ ไป ลืมหาไพ่ว่ามาพี่ลืมหาไพ่
บื้อ เอา โอเค
มาพี่มันลืมหาไพ่
ลุยเลยครับบัดนี้
อืมลืมวะ
จะได้ เขาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับผม
มึงตุ๊ต๊ะพาลุยปะนะ
ลุย
ฮะ เห็นบ่ ไปบวชไปบวชไปไปบวช ไปบวช
หมื่นเดียว
ไปบวชมัน
ค่อยๆไปเด้อครับ กินยางดีๆเด้อ น้ำมารอบที่สามที่สี่แล้วครับผม โอเค นี่ยังนกบุดแตกเตี้ย
น้ำมันจะคือสั่นเลย
โอ้ มากับลุงทินมาต้องย่านหรอกมึงอ่ะมันมีแนวย่านมันมากับลุงทินนะ
มันจะบ่ผีอ่ะ
<laughs>
จะไปหันแถว นี่ตัวถึงถึงหวังเจียวเนาะ
นี่ครับอุปกรณ์ของเขาเขาจะใส่เกี้ยวมันอยู่สูงอย่างน้อยนะครับเขาจะใส่เกี้ยว เกี้ยวลงมานะครับผม คล้ายๆกับอยู่ สวนยางนะครับผมสวนยางพาราที่เอาสองหังมันนั่นครับ แล้วก็อันนี้ชุบน้ำมันครับเขาจะเผาเลยครับ อยู่ติดถนนนะครับผม ใส่ไม้เสา อุปกรณ์บ่ซับซ้อนครับ อันนี้เป็นแง่ไข่มดแดงดิโรงเรียน
เนี่ยบ่แดงบ่
อันนี้สิไป ใส่หังกันมาครับ ไม้เสาสามบัน
บ่เอาไม่ดำตก
ผมมาเอาถุงดีกว่ามั้งเอาถุงไปใส่น้ำมันบ่นกรอบนั้นใส่คูสีเป็นเด
ผมถึง ตัวมาหามึงนะ ทำเอามีไปก็ดีกว่าเหรอ
โอ้
อ๋อเจ้าบ่ถึง
ไปครับบัดนี้ ย่างอีกร้อยเมตรครับสิพอหังต่อ
เจ้าบ่ถึง
ลุงเทียนไปเบิ่งไว้เมื่อเช้านี่เป็นเดมต่อง่ายปะ
มันเขาบ่ได้ไป
เมื่อวานเนี่ยแต่เมื่อเช้านี่ผมกลับไปเบิ่งอยู่เด้อ
เนี่ยมึงเอาไงมึงอยู่น้องลงเนาะ
อยากถามลุงทินเนาะ
เออน้องลงเดี๋ยวไปเห็นเลยยังไปเห็นเลย
ไปครับ
ยำยำเราเกี่ยว ของมันน่ะมันบ่ถึง
เผาใหม่ๆแล้ว
มันต้องขึ้นไปเกี่ยว
บ่ถึงเลยนะ
อ่า
หาป้องออกก่อนครับพี่น้อง หาป้องออกก่อนท่านพออยู่
น่าเต็มดิ
ทางพี่ทางพี่นี่ทางพี่มากว่าอยู่ทางพี่เด้ ที่กูมึงน่ะ
ทำเลยเนาะ
ฮะ
ทำเลย ไฟลุกขึ้นมากันเลยเนาะ ปิดไฟเด้อ
มันสูงอย่างมันต่ำๆอ่ะ
เอาน้ำมันนะ
เออ
ทุกเทื่อของการเอาต่อสิตื่นเต้นตลอดครับพี่น้อง ตื่นเต้นตลอด มึงเห็นตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นปะ ตื่นเต้น <laughs>
อยู่ไป เราเย็นก็ยังหนังนี้ทำ
เวลาเอาต่อนี่ห้ามเปิดไฟด้วยครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายแม้นที่บินมาตามแสงไฟครับผม อาจจะเป็นมืดหน่อยก็ขออภัยด้วยครับผม
แม่แม่แก่แก่แก่
ฮะ
แม่มันหลายปะ
หลายเนาะ
มันเป็นหูมันเนาะ
หูนั่นสิหัว หูต้องจับ
มันไปทางไหนเนี่ยเนาะมันเดี๋ยวไปเห็นเนาะ
อืม
มันบ่ออกไปออกแม่พุ่นน่ะ
หูอยู่ทั้งเดินออกจ้ะ
ได้มาแล้วครับพี่น้อง ฝนตกครับ เปิดไฟพอได้มันถึงแลนหนีฮะ พอได้อยู่ หนักอยู่หนักอยู่ แต่ไปเบิ่งน้ำกันอยู่ถึงน้านะครับพี่น้องขอปิดไฟกันครับผม ปิดไฟกันปิดไฟกัน
ที่เราไปใช้เลยเนี่ย
ไม่โอ้
แล้วจากท่านพูดหลายท่านอยู่น่ะ
แค่มันตึกกระไรสั้นอยู่แล้วครับพี่น้อง
อืม แม่เลยเด้อ นี่หนังอะไรตัวไหน
มีทั้งขอบนี่ครับ
มันก็กลาง
เป็นที่แหละครับตอนมันที่เขามันที่ใกล้หอดออกพรรษา
ออกไปเลย ตัวนี้กูตัวท ออกไม่ออก
นี่ก็สามสั้น โอ้นี่หลายอยู่เว้ย หลายอยู่ครับหลายอยู่ เต็มเปี้ย ไม่ที่เป็นนางหมดตัวนี้เนาะ
อืมตัวใหญ่อยู่
เออมันยังไงเลยครับพี่น้อง
ที่ไหนเนาะตัวใหญ่อยู่
แล้ว มันยังไงเลย
เออ ตึกน้ำ
เดี๋ยวจะแก่แล้วครับผม แก่เราเบิ่งว่าจะได้หลายได้หน่อยได้หลาย
เดี๋ยวเอาใส่กระมังกระมังเอากระมังลำ
นี่ครับพี่น้องตัวขาวๆ จะแซ่บขนาด เอาก็เอายากบ่มีทางใดเอาง่ายเอาโหลดอยู่สูงๆฝนหงทิ้นแกะ ตกใส่ป้าเขากับปานนั้นครับพี่น้อง
ผมผมละ ต้องตัว
ต่อใกล้สิเขาใกล้สิออกพรรษาเนาะครับมันสิเป็นโต
ตัวนั่งหลาย
โตนางครับมันจะเป็นตัวนางหลาย เป็นตัวนางเสร็จแล้วมันก็จะเป็น ตัวแม่นะครับแค่ เป็นดอกเป็นตัวดำสังเกตว่าตัวดำจะเริ่มหลายแล้วครับ นี่ครับ เป็นตัวนางประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนางนี่จะเป็น ช่วงที่แซ่บที่สุดของต้อแล้วครับผมตัวนาง มีความมัน ใช่บงทิน
เนี่ย
ของหากินยากของสูงอันตราย
มายังมาถึงแล้ว
พานกได้มา แผลหนึ่ง แต่ตอนดูแล้ว
ลืมแล้ว
มันเป็นยังไงมันมี เซรุ่มป้องกันตัวเราแต่ สมีวัคซีนป้องกันตัวเราครับผม
สมุดกันนี่แหละ
สมุดกัดนี่แหละครับ อย่าไปร้องเลยครับผม <laughs> ผู้ใดแพ้ถึงตายแล้วครับตอนนี้ บ่เหลือแล้วครับไปโรงพยาบาลบ่ทันตายแล้วครับมีผลโดยตรงกับการเป็นของหัวใจครับผม เห็นหลายคนแล้วครับ ผมเน้นชิมนี่บ้างนะ เอาไหมเอาไหม
บ่ซิมบ่ซิมหน่อยกินรส
เอาไหมเอาไหม
บ่ซิมหน่อยกินเลย
เออชิมให้ท่านผู้ชมมึงนะไม่ ใช่ป่ะครับ
ชอบ ชอบไปซิมันกินรสป่ะ
อืม โอเคครับคลิปนี้ก็
มันตัวนั่ง
สิบ่ได้ประกอบอาหารให้เบิ่งเนาะครับผม แล้วคลิปหน้า ตุ๊ต๊ะสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังมาให้เบิ่งก็ฝากติดตาม ช่องตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับทั้ง YouTube เพจ ใส่ชื่อเดียวกันครับตุ๊ต๊ะพาลุย หาอยู่หากินแบบบ้านนอกบ้านนาครับลุยๆนี่แหละครับสไตล์ของตุ๊ต๊ะพาลุยคลิปนี้ก็จะพอกันส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
มาป้า อยู่มากว่ะ